สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ 16 มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำดีดตัวขึ้นแรงเหนือระดับ 1,900 ดอลลาร์แต่ระดับสูงสุดในรอบ 9 เดือนจากแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ภาพรวมราคาทองคำตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบปรับตัวขึ้นราว 2.8% เป็นครั้งแรกในรอบ 9 เดือนนับตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังการเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ว่าภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐชะลอตัวลงและคาดว่าจะทำให้เฟดนะคะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ภาพรวมค่าเงินบาทตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาต้นสัปดาห์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 33 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ปลายสัปดาห์ทำสถิติแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 10 เดือน หลุดระดับ 33 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ สู่ระดับ 32.87 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,895 ดอลลาร์ และ 1,885 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,875 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,930 ดอลลาร์ และ 1,945 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,955 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 16 มกราคม ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะ และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,750 บาท ขายออก 29,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,213 บาท 32 สตางค์ ขายออก 30,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แต่ว่าบางครั้งแม่สินอาจจะตอบช้านะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้า และข้อมูลไหนนะคะ ที่แม่สินไม่มีข้อมูลนะคะแม่สินก็จะบอกนะคะว่าแม่สินไม่มีข้อมูลนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ